วันนี้พูดถึงวันนี้อดีตมันไม่มีประโยชน์ที่มันจะไปแก้ไขอะไรไม่ได้ผมนึกพยายามพูดถึงวันนี้วันพรุ่งนี้ไงแต่ก่อนผมก็อยู่ข้าง วันนี้กูเบื่อกูรำคาญเพราะมึงไม่เคยคิดจะปรับตัวใช่ไหม กูรู้ว่ากูเกลียดสลิ่มไงไม่เอาแล้วอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสลิ่มกูไม่เอาทั้งหมด เพราะกูต้องการไปสู่ยุคใหม่กูไม่อยากจะจมปักอยู่กับความเน่าเหม็นเจนหรือเปล่ากูอยากจะเดินด้วยฝ่าตีนน่ะกูไม่ต้องการคลานเป็นหนอนน่ะโอเคป่ะมันทำเป็นเรื่องที่เสียสุขภาพธรรมชาติออกแบบให้คนมนุษย์เดินด้วยตีนไม่ใช่คานคนไม่ใช่หมาฉะนั้นเรื่องที่มันฝืนธรรมชาติกูไม่อยากทำแล้วกูอยากจะทำแบบธรรมชาติโลกมันเจริญมันพิสูจน์มาแล้วว่านี่หลายอย่างมันไม่มีความเป็นจริง มันพิสูจน์มาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่มีจริงสมัยก่อนในอดีตเราเชื่อมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่วันนี้ กูขึ้นเครื่องบินกูไม่เคยเห็นสวรรค์เลยกูไม่เคยเห็นพญาครุฑกูไม่เคยเห็นเทวดาเลยกูเห็นบนก้อนเมฆไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูไม่รู้ว่าใต้น้ำมันไม่มีเหี้ยอะไรวันนี้แม่น้ำโขงแห้งเหือดกูไม่เห็นมีรูพญานาค กูไม่เห็นมีเมืองบาดาลเลยไอสัตว์ไหนละเมืองบาดาล เห็นไหม กูเคยเชื่อว่าใต้แม่น้ำโขงมันมีวังบาดาลอยู่แต่วันนี้จีนมันทำเขื่อนไอสัตว์น้ำแม่น้ำโขงแห้งผากไม่มีเลยมีแต่ผืนทราย ฉะนั้นวันนี้ความจริงมันปรากฏแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เชื่อแล้วไอ้เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้กูผิดไหมเนี่ยที่กูจะเฮ้ยพอละการเคารพ มันต้องเคารพในความเป็นมนุษย์ไม่ใช่การเคารพในความเสแสร้งกูผิดไหมกูผิดอีกไหมเนี่ยกูอยากเดินกูไม่อยากคานกูผิดเปล่าตอนคานในวัยเด็กกูอาจจะคานกูอาจจะกระเดิบเพราะกูยังเดินไม่ได้แต่วันนี้กูเดินได้แล้วทำไมกูต้องกลับไปคานวันนี้มึงยังเชื่อกันอยู่ว่า พระอินทร์แม่งขี่ควายในเมื่อมนุษย์แม่งขี่จรวดแสดงว่ามนุษย์แม่งเจริญกว่าสวรรค์แล้วสิพวกสวรรค์พวกมึงแม่งยังขี่วัวขี่ควายกันอยู่เลยแต่ว่าวันนี้มนุษย์แม่งมึงอยากเห็นใครทั่วโลกกูโทรศัพท์แม่งไลฟ์สดเห็นหน้ากันต่างหากในขณะที่พวกเราเทวดาเทพดาต้องขี่วัวขี่ควายอยู่สรุปกูไม่เชื่อเลยได้ไหมกูไม่เอาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กูไม่เชื่อหรอกพวกมึงแม่งมีศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงเข้าไปกราบเคารพกราบไหว้ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่หักคอยพวกขี้โกงชาติโกงบ้านเมืองบ้างอะ ทำไมมีแต่ประชาชนเดือดร้อนอ่ะงั้นกูไม่เชื่อแล้วว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันมีในจริงในโลกนี้ กูเชื่อในธรรมชาติกูเชื่อในวิทยาศาสตร์วันนี้กูไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่าทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองมึงไม่ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็ได้แต่มึงทำหน้าที่มึงให้ดีก็พอวันนี้เราแบ่งหน้าที่กันแล้วมีหน้าที่อะไรมึงรู้ตัวกันเองดีกว่าบางคนมันไม่รู้หน้าที่มันเลยว่าหน้าที่คืออะไรจะเอาทุกอย่างเป็นของตัวเองได้ยังไง จะเอาเปรียบคนอื่นได้ยังไง จะแหกกติกาได้ไงจะทำตัวอยู่เหนือกฎหมายได้ไงทั้งนั้นมึงต้องไปหาเกาะอยู่คนเดียวมึงเลยมึงจะทำอะไรก็ทำไปในเกาะของมึง โลกมึงคนเดียวเลยปลูกข้าวเองแดกข้าวเองแล้วกันนะไอ้สารน้ำประปาเค็ม กับประเทศนี้ไงไอ้เหี้ยประเทศทะเลทรายเขายังไม่ขาดแคลนน้ำประเทศสิงคโปร์เป็นเกาะยังไม่ขาดแคลนน้ำเลยไอ้สัตว์ประเทศไทยฝนตกมีแม่น้ำไม่รู้กี่สายแต่เสือกขาดแคลนน้ำไอ้ชิบหายฝนตกมามหาศาลเพราะอะไรเพราะคนที่มันมีหน้าที่มันไม่ทำหน้าที่ หน้าแล้งน้ำแห้งไอสัตว์หน้าฝนน้ำท่วมประเทศนี้ตลกไหม ถ้ารัฐบาลชุดนี้ไปอยู่ทะเลทรายกลัวคงอดตายแหละไอ้สัตว์ ทะเลทรายก็ทำสนามกอล์ฟได้มันจะมีอะไรเก่งไปกว่ามนุษย์วะ มนุษย์แม่งสร้างว่าสร้างสนามกอล์ฟกลางทะเลทรายได้อะดังนั้นถ้ามึงไม่มีปัญญามึงก็อย่าอาสาดิ ลาออกไปดิไอ้สัตว์คนเขามีความสามารถเยอะแยะไปวันนี้กูไม่ยอมอยู่ภายใต้ความกดดันแบบนั้นกูต้องการจะปลดแอกอะน้ำประปาเค็ม กับน้ำประปาดำอันไหนแย่กว่ากันเหี้ยทั้งคู่เหี้ยทั้งคู่ ประเทศนี้แม่งฝนตกโอ้โหเหี้ยมากมาย นะมีแม่น้ำลำคลองไม่รู้กี่สาย มีบึงบรเพชรมีโอ้โหนะกวานพะเยามีเขื่อนภูมิพลมีเขื่อนสิริกิติ์มีไปหมดเยอะทั้งเขื่อนทั้งอะไรหมด แต่เป็นประเทศที่ขาดแคลนน้ำเว้ย ประเทศที่อยู่กลางเส้นศูนย์สูตรแต่เสือกขาดแคลนน้ำชิบหายแล้วมึงไปอยู่ทะเลทรายไม่ตายหาหมดนะประเทศเราแม่งอยู่กลางเส้นศูนย์สูตรเลยนะ ตลกไหมครับประเทศเราแม่งมีน้ำมัน มีป่าไม้มีแร่ธาตุ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ประชาชนอดอยากเว้ยประเทศเราแม่งส่งออกยางอันดับหนึ่งของโลกแต่เราไม่มีสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ยาง Made in Thailand เว้ยเราไม่มีสินค้าที่ประเภทที่ผลิตจากยางแต่เราเป็นประเทศที่ส่งออกยางทั่วโลกนะ ญี่ปุ่นไม่มีต้นยางสักต้นนะอิตาลีไม่มีต้นยางสักต้นแต่ว่าเขาเป็นเจ้าของยางยี่ห้อระดับโลกนะ บริดจสโตนของญี่ปุ่นพิเรลลี่ของอิตาลี แต่ประเทศไทยแม่งเป็นประเทศส่งออกยาง ไม่มียางของไทยเว้ยประเทศเราเนี่ยมีทุกอย่างครับ เราขาดอย่างเดียวคือขาดผู้นำ เราขาดผู้นำนะ ไอ้ที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ผู้นำนะไอ้นี่มันคือเผด็จการ คือทรราชที่ยึดอำนาจมา ใช่ไหมครับผู้นำจะต้องรักประชาชน จะต้องห่วงผลประโยชน์ของประเทศชาติแต่ถ้าประเภทที่มารังแกประชาชนกอบโกยผลประโยชน์จากชาติไอ้พวกนี้เขาเรียกว่าทรราชแล้วในประเทศเราเนี่ยมีทุกอย่างครับเราขาดในผู้นำครับอะไรว่าเพิ่งจะหมดหน้าฝนไปไม่นาน ใช่ไหม เพิ่งจะผ่านหนาวมาไม่นานแม่งแล้งแล้วให้ดูครับแหล่งผลไม้ที่ดีที่สุดในเอเชียคือไทย แต่ชาวสวนไทยกำลังจะอดตาย <laughs> ประเทศไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะ แต่ชาวนากำลังจะตายตลกไหมครับเราเป็นประเทศที่มีบ่อน้ำมันแต่เราใช้น้ำมันแพงกว่าประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีบ่อน้ำมันมึงบริหารประเทศภาษาส้นตีนเลยวะวันนี้น้ำมันนะพลังงานคือต้นทุนที่สำคัญที่สุดที่ทำให้สินค้าแพงค่าครองชีพสูงก็เกิดจากต้นทุนด้านพลังงาน ไม่ว่าจะไฟฟ้าไม่ว่าจะค่าขนส่ง ไม่ว่าจะไฟแสงสว่างไม่ว่าจะ กระบวนการในการผลิตล้วนแต่ใช้พลังงานแต่ประเทศนี้เสือกทำพลังงานแพงเย็ดแม่และเสือกให้ประเทศเพื่อนบ้านนะที่เป็นคู่แข่งเราได้ใช้พลังงานถูกเย็ดแม่ ไอ้เหี้ย แล้วมึงจะขุดเจาะทำเหี้ยอะไรให้แผ่นดินทรุดทำไมมึงไม่ซื้อล่ะถ้าน้ำมันต่างประเทศมันถูกก็ซื้อสิครับ นี่มึงจะโอบอ้อมอารีไปถึงไหนไอสัตว์ขุดน้ำมันได้ไปขายถูกๆแต่คนใช้ต้องใช้น้ำมันแพงเย็ดแม่มึงจะขุดทำเหี้ยอะไร เก็บไว้ให้ลูกหลานก็ได้มันเป็นเรื่องที่น่าช้ำใจประเทศเราผลิตน้ำมันได้เองแต่เราต้องใช้น้ำมันแพงกว่าประเทศที่ซื้อน้ำมันจากเราไปอ่ะมันเหี้ยไหมครับมันเหี้ยไหมครับมันเหี้ยไหม แล้ววันนี้ประชาชนเดือดร้อนค่าครองชีพสูงก็พลังงานมึงแพงไอ้สัตว์ทำอะไรบ้างที่ไม่ต้องใช้พลังงานเจ็บใจไหมพี่น้องไทย ประเทศเราแม่งมีบ่อน้ำมันเพียบเลย ประเทศเพื่อนบ้านไม่มีบ่อน้ำมันสักบ่อเลยไอ้สัตว์แต่ใช้น้ำมันถูกกว่าเราเว้ย แล้วมึงจะขุดมาหาพ่อหาแม่มึงเหรอ แทนที่ให้ประชาชนคนไทยได้ใช้ของถูกถ้าพลังงานถูกสินค้าก็ราคาถูกลงค่าครองชีพก็ต่ำลงประชาชนก็ไม่ได้เดือดร้อนกันทุกวันนี้ ค่าขนส่งถูกค่าอะไรค่าน้ำมันถูกค่าไฟถูก ทุกอย่างมันต้องสูบน้ำเข้านาก็ต้องใช้น้ำมันนั่นคือต้นทุนแต่ว่ามึงทำต้นทุนน้ำมันแพงไอ้ชิบหาย บริหารประเทศภาษาส้นตีนเลยวะแม่งบอกว่าประเทศเรามีบ่อน้ำมันน้อย ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนแต่มีฝรั่งหน้าโง่ไอสัตว์แม่งแย่งกันมาลงขอสัมปทานในประเทศเรานะฝรั่งนี่ไม่โง่มากเลยใช่ไหม ฝรั่งมันโง่มากเลยไหม ลานกระบือไอสัตว์ดูดตั้งแต่กูเด็กๆจนตอนนี้กูโตจนกูมีลูกแล้วไอ้เหี้ยแม่งยังดูดไม่หมดอีกน้ำมันน้อยพ่อไงสัตว์ มันบอกน้ำมันประเทศไทยไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ก็เลยมีแต่ฝรั่งหน้าโง่มาสัมปทานในประเทศเราดูดก็แม่งไม่รู้กี่ปีไม่หมดสักทีชิบหาย น้ำมันแม่งเรามีน้อยไม่พอไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ไม่เหมาะที่จะทำพัฒนามาเป็นอุตสาหกรรม เย็ดแม่มึงดูดกันไม่รู้กี่ปีแล้วยังไม่หมดสักทีโคตรเหี้ยเลยใช่ไหม วันนี้นะประเทศที่มาขอสัมปทานสำรวจน้ำมันในประเทศเราประเทศที่เคยเป็นประเทศที่เป็นแหล่งน้ำมันนะ คูเวตอย่างนี้นะประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยมาขอสำรวจน้ำมันมาขอสัมปทานดูในประเทศเราทั้งที่ประเทศเขาแม่งเป็นประเทศที่ขายน้ำมันน่ะ มันจะโง่ขนาดไม่รู้เลยว่าประเทศไหนมีน้ำมันไม่มีน้ำมันน่ะวันนี้บ่อน้ำมันประเทศเราแม่งมีทั่วทุกจังหวัดเลยมึงรู้เปล่ากรุงเทพยังมีเลยนี่บอกไงวันนี้ถ้าไม่มีสลิ่มคอยขัดขวางความเจริญประเทศเราแม่งไปถึงไหนแล้วสลิ่มแม่งก็ยังดักดานงมงายอยู่เรื่องเดิมๆยังกราบไหว้ตอไม้อยู่เหมือนเดิมตอไม้ ต้นไม้ เขาไว้ทำประโยชน์ ต้นไม้ที่ยังไม่โค่นก็ให้ความร่มเย็น เป็นที่อาศัยของนกกา นะครับใช่ไหมให้ร่มเงาแก่คนสัญจรไปมา ต้นไม้นั้นถึงจะมีประโยชน์ต้นไม้ที่ล้มแล้วก็เอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ไปทำเครื่องใช้ไม้สอย ไม่ใช่เอาไว้กราบไหว้จริงเปล่าถ้าต้นไม้มีไว้แม่งมีผลเป็นพิษมีรากที่ชอนชัยจนบ้านพังออกผลเป็นพิษควรโค่นทิ้งไหมดังนั้นต้นไม้ให้ประโยชน์คือสร้างความร่มเย็นเป็นที่พักพิงของคนสัญจรเดินทางนกหนูได้อาศัยใช่ไหมครับแต่ถ้าต้นไม้ที่แม่งปลูกแล้วเบียดบ้านเราพัง รากชอนชัยพังทำความเสียหาย ออกผลเป็นพิษมีใบร่วงมาให้เก็บกวาด ควรจะโค่นทิ้งไหม นะ ไปเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรต้นไม้แบบนี้ ต้นไม้แม่งปักอยู่ข้างบ้านดูดจนกระทั่งหญ้าเยอะตายหมด ขุดสระไว้ใกล้ๆต้นไม้นี่ก็ดูดเอาน้ำในสระไปจนแห้งจนเราไม่มีน้ำใช้ จะเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรต้นไม้เนี่ย โค่นแม่งทิ้งดีไหม เอาแม่งมาทำเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าไหมเราควรจะเคารพในธรรมชาติใช่ไหมเราไม่ควรที่จะไป ละเมิดธรรมชาติใช่ไหม เราควรจะเคารพในความเป็นธรรมชาติเราไม่ควรเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์อภินิหารวันนี้ หัวข้อนี้คือกูเกลียดสลิ่มแต่ก่อนนี่ผมเฉยๆนะคิดทางมากทางใครทางมันแต่วันนี้รู้สึกกูถูกสลิ่มบุกรุกมากเกินไปแล้วฉะนั้น ถึงวันนี้ต้องประกาศสงครามกับสลิ่มใครเห็นด้วยไหมครับที่เราจะประกาศสงครามกับสลิ่ม ช่วยแสดงตนหน่อยดิโอ้โหนี่ผมมี คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันเยอะเลยครับ นั้นสลิ่มอย่าเข้ามาที่นี่นะเพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดสลิ่ม <laughs> โอ้โห ทางยูทูบคนดู 1,238 คนเลยเหรอครับยังมาใช่เหรอใช่เหรอไปไกลสายหัวไปเลยไปถ้ามึงไม่มั่นใจในที่นี่ก็ไปที่อื่นครับที่นี่เขาสังคมนะครับรังเกียจสลิ่มนะครับ ยังไม่เข้าใจคำหมายของสลิ่มนะครับ สลิ่มชอบบังคับให้คนอื่นคิดเหมือนตัวเอง ถ้าใครไม่เห็นเหมือนตัวเองก็ไปละลานรังแกเขาไป ด่าทอเขาใช่ไหมครับไม่ต่างคนต่างอยู่สลิ่มไม่รู้จักหน้าที่สลิ่มชอบอวดอ้างสลิ่มชอบรังแก สลิ่มชอบเอาเปรียบ นี่คือสันดานสลิ่มผมไม่เคยบังคับใครต้องเชื่อตามผมนะผมพูดยืนยันว่าพูดให้คิดจะเชื่อไม่เชื่อเรื่องของคุณนะเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับเพราะอนาคตคุณก็อยู่ในกำมือคุณเอง ใช่ไหมครับคุณไม่จำเป็นต้องเชื่อผมเลยนะครับ ใช่ไหมครับคุณแค่เอาเก็บเอาสิ่งที่ผมพูดไปคิดก็พอนะครับ ถ้าคุณคิดแล้วคุณจะทำอะไรต่อก็เรื่องของคุณเหมือนกันแต่อย่างเดียวอย่ามาละลานผม ใช่ไหมครับผมไม่เคยไปละเมิดใครนะผมอยู่ในพื้นที่ผมนะครับนี่แหละครับแค่นี้สังคมสงบแล้วครับ ผมเสียภาษีให้ใครผมก็ย่อมมีสิทธิ์วิจารณ์คุณไปใช้บริการที่แบงค์พนักงานดูแลคุณไม่ดีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะวิจารณ์ไม่ใช่เหรอครับไปใช้บริการฝากเงินที่แบงค์ แม่งพนักงานดูแลไม่ดีไม่มีสิทธิ์ห้ามวิจารณ์ มีด้วยเหรอวะวันนี้ผมทำหน้าที่ ประชาชนของผมอย่างดีแล้วคุณไม่ทำหน้าที่คุณผมก็ต้องวิจารณ์ผมไม่เคยไปยุ่งกับคนทั่วไปนะคุณเคยเห็นผมวิจารณ์ชาวบ้านไหม ใครแล้วที่มีประชาชนนำหน้าเนี่ย ไม่ได้แดกเงินในภาษีผมไม่ยุ่งด้วยอยู่แล้วถ้าไม่มายุ่งกับผมก่อนนะ ส่วนใหญ่คนที่ถูกผมด่าว่ามึงมากวนตีนกูก่อนนะงั้นนะนายกแดกเงินจากภาษีก็ต้องวิจารณ์ได้ครับ ถ้าวิจารณ์ไม่ได้มึงก็ลาออกไปดิรัฐบาลไม่วิจารณ์ไม่ได้มึงก็ลาออกไปดิใครก็ไปเชิญมึงมาหรือเปล่าล่ะ มึงแย่งกันเข้ามา <coughs> มึงปล้นเข้ามา ฉะนั้นมึงก็ต้องยอมรับคำวิจารณ์เนี่ยกติกาเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับถ้าไม่อยากถูกวิจารณ์มึงก็อย่าแดกเงินเดือนจากภาษีมึงก็เราก็ไม่วิจารณ์นะ มึงก็ไปทำมาหาแดกแล้วมึงก็เรื่องของมึง ใช่ไหมมึงทำเรื่องผิดกฎหมายก็ถูกตำรวจจับถ้ามึงทำดีเจริญรุ่งเรืองก็เรื่องของก็เงินมึงแต่อย่าลืมมีเงินเยอะอย่าลืมเสียภาษีอย่าหลบภาษีแค่นี้เอง ประเทศมันจะต้องการอะไรมากกว่านี้วะแต่มึงแดกเงินเดือนจากภาษีไอสัตว์แล้วแม่งยังมารังแกประชาชนนะมึงว่ามันใช่หรือเปล่าวะถ้ามึงแดกเงินเดือนจากภาษีมึงต้องรักประชาชน ไม่ใช่รังแกประชาชนถ้ามึงทำมาหาแดกด้วยตัวเองได้ มึงก็ไม่ต้องสนใจประชาชน แต่อย่าลืมมีเงินแล้วต้องเสียภาษี แล้วก็ต้องอยู่ในกฎหมายไม่ใช่ละเมิดกฎหมาย แค่นี้เองกูไม่เห็นจะมีอะไรยากเลยก็เลยงงว่าทำไมวิจารณ์รัฐบาลไม่ได้ทำไมจะต้องมีคนเดือดร้อนเนี่ยเมื่อกูวิจารณ์รัฐบาลเนี่ยวะทำไมมึงจะต้องเดือดร้อนแทนเลยวะแค่เรื่องน้ำมันเนี่ยก็เจ็บปวดพอแล้วใช่ไหม ช่วงชัชวาลพลังงานบริสุทธิ์ใต้ผืนพิภพของประเทศไทยต่อไปเราจะสบายกันแล้วเรามีน้ำมันเองเราไม่ต้องพึ่งพาตะวันออกกลางแล้วเจ็บแม่ ไอสัตว์น้ำมันไทยแพงกว่า อีก ไอ้เหี้ย กลายเป็นว่าน้ำมันสร้างความร่ำรวยให้คนไม่กี่ตระกูลใช่ไหมแต่ประชาชนแม่งนั่งมองตาปิบๆอ่ะฮะอย่ามายี่หิ้วที่นี่ผมไม่ชอบสไตล์ไอ้ยี่หิ้วนะว่าไอ้ยี่หิ้วนี่แม่งมั่ว สไตล์ผมก็คือสไตล์ผมนะเอาพอยังครับชั่วโมงกว่าละวันนี้ระบายความในใจนะเกลียดสลิ่มวันนี้กูเกลียดสลิ่มชิบหายเลยนะ ตื่นเช้ามาแม่งไอสัตว์เปิดเข้าไปอ่านอะไรเพลินๆดีๆไอ้เหี้ยแม่เจอสลิ่มอีกแล้วนะ แต่นั้นวันนี้ขอนะครับ ขอเป็นศัตรูกับสลิ่มทุกชาติไปใครเป็นสลิ่มไปช่องไหนก็ไปเถอะนะไปตามไอ้หนกไป <laughs> ตามไอ้หนกไปอย่ายุ่งกับกูโอเคป่ะอย่าไปยุ่งกับมันนะเรามันอย่ามายุ่งกับเรามึงไปไหนก็ไปแต่อย่ามายุ่งกับกูอีกนะกูบอกแล้วที่นี่พื้นที่ปลอดสลิ่มใครมาแสดงพฤติกรรมสลิ่มนั่นคือหมายความว่าอนุญาตผมด่าได้ตกลงกันตามนี้นะนี่คือข้อ ตกลงของพวกเราครับ นะกฎของช่องมาร์คพิทบูคือ เราจะไม่ต้อนรับสลิ่มผมเคยบรรยายข้อสอบนะว่าติด F ติด F เพราะอะไรข้อหาสลิ่มเหรอครับ <laughs> กู้จุกกู้ใช่ไหมนะโอเคนะ นี่สุดโล่งเลยกูนี่มันเป็นวันอาทิตย์ที่มีความสุขมากเลยหลังจากที่ได้ประกาศสงครามกับสลิ่มเอาพอเนาะเดี๋ยวเราเจอคืนนี้บ้างวันนี้พักผ่อนบ้างนะครับ ขอบคุณที่ชมว่าผมหล่อนะครับขอบคุณเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับนะ แล้วก็หวังว่าต่อไปนี้นะจะไม่มีสลิ่มเข้ามาคุกคามเราอีก นะถ้ามึงไม่เลิกคุกคามกูก็จะประกาศสงครามมึงไปเรื่อยๆนะแล้วกูจะลากอะไรที่เป็น ความสุขของพวกมึงกูจะเอามาย่ำยีกระทืบสาธิตเป็นสลิ่มหรือเป็นละช่อง <laughs> โอ้นี่ได้เพื่อนร่วมอุดมการณ์เยอะเลยครับที่เกลียดสลิ่มนะครับนะมันมีแล้วเนาะโอเคครับขอหัวใจรัวๆอีกหนึ่งครั้งครับแล้วเราจะเจอกันคืนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องขออนุญาตไปทานอาหารก่อนครับนี่นะครับวันนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะว่า3นิ้ว จะทำให้คนหวั่นไหวนะครับ3นิ้วจากหนังภาพยนตร์นะครับแต่สามารถมาใช้ในชีวิตจริงได้วันนี้ เผด็จการทั่วโลกกลัว3นิ้วนะครับสลิ่มก็ไม่ชอบ3นิ้วทั้งที่3นิ้วนี่เป็นสิ่งที่แสดงถึงความเสมอภาคและเท่าเทียมเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เราจะไม่เหยียบใครจมดิน แต่พวกเราคือความเท่าเทียมเสมอภาค ใช่ไหมครับทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย ทุกคนแบ่งหน้าที่กันแล้วก็ต้องทำตามหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แต่ไม่ใช่ว่าจะเอาทุกอย่างเป็นของตัวเอง อันนี้ไม่ใช่ ต้องเคารพในความเป็นคนถูกต้องครับเราคือคนเราไม่ใช่หนอนชาเขียว